สวัสดีครับ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ทับทองจะมาดู ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งของการดูแลรักษา ยาสูบที่บ้านแพงนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากก็คือขั้นตอนการเก็บใบยาสูบ ปะไปชมกันครับ ขณะนี้เวลาประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่งนะ เจ็ดโมงเช้า ทับทองอยู่ท่ามกลางของ สวน ยาสูบ บ้านแพง ครับ อายุของยาสูบตอนนี้ก็ประมาณสัก สองเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ใบยาก็ ถึงเวลาที่จะต้อง เก็บแล้วนะครับใบยา นี่ครับใบยา ต้องออกเหลืองหน่อยๆนะครับมันจะสวย มันบอกประเติม
ค่ะ
ใบออกเหลืองๆฮะ
เหลืองนวลๆ ก็ออกเหลืองนวลๆ
เหลืองนวลๆมันบอก
ค่ะปิดสามใบล่างค่ะ
อ๋อวันนี้เก็บจักใบมือนี่
สามใบคือกันค่ะ
อ๋อสามใบ
สามใบรอบต้นค่ะ
ล่าง รอบต้น
ค่ะ
อ๋อ ต้นละสามใบเนาะ
จ้ะ
เก็บแล้วนี่แบกไปแล้วมันนี่จะแบกแล้ว
เก็บออกแล้วค่ะ
อ๋อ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 
เก็บแล้ว
สาม
ถ่ายตอนเล็กน้อยกำลังเก็บมันก็ได้
บ่เออเอา
เนี่ยที่เขาหมุนใหม่
บ่เอามามามาทางนี้มาทางนี้
ใช่ที่เขาเรียก
มา เอาเอามาดู มาดูใกล้ๆกันว่า
ไม่จะเข้ากล้อง
เก็บยังไงบ้าง อ่ะดูสิเก็บยังไง เก็บใบไหนบ้างดูเก็บใบไหน ใบล่างเลยนะครับ เนาะ อืม อืม เอาตัวนี้ ตัวนี้ไหม
นี่
เออเอา อ่า อ๋อ ต้นละสามใบเนาะ งามบ่
งามครับ
งามเนาะใบยาสูบปีนี้เนาะ เออ เก็บเบิดเลยบ่ มื้อนี้เก็บเบิดสวนเลยบ่มื้อนี้
ครับ เก็บเบิดครับ
เออ เก็บเนาะ ทั้งพุ่นเดี๋ยวเก็บเก็บมาหรือยังทั้งพุ่น
เก็บแล้ว
โอ้แสดงว่าเก็บหลายมื้อแล้วนี่ อ๋อ เก็บแล้ว นะนี่เก็บ เก็บเสร็จแล้วก็ หอบ มา ก็จะหอบมาขึ้นรถ ครับ นะครับ มา โอ้งามเลยดี งามขนาดทั้งนี้ งามบ่แพ้ปีก่อนๆเนาะแม่นบ่ หรืองามกว่าปีก่อนซ้ำ
บ่ท้อ
บ่เท่าบ่เท่าปีก่อน
ก่อนงามกว่านี้
อ๋อ ปีก่อนๆน่ะงามกว่านี้
จอดไปเลยเลย
บ่เออ
เดี๋ยวเข้าไป
แล้ว ปีนี้เป็นหยังจังว่าบ่งามซ้ำปีก่อนๆ
จักผมก็ได้บอกบ่
น้ำปุ๋ย
ปุ๋ยกับว่าหลายก็ปีกาย
อุณหภูมิ ฮะ
ปุ๋ยกับว่าหลายก็ปีกายเป็นอวกาศเนี่ยครับ
อากาศเนาะ
ฝนบ่ส่งมานำ
อัน แปลว่าหยังอากาศจะได้หนาวกว่าทุกปีบ่มื้อนี้หรือว่า
ก็บ่แม่นธาตุหนาวธาตุหยัง
อ๋อ
มันละนั้น
อ่า เป็นหยังล่ะ
ฝนบ่ตกส่งครับแบบปลูกแล้วบัดนี้ปีกายมันฝนส่งเด้
โอ
ก่อนสิด้อกฝนมันส่ง
อ๋อมีฝนลงมาช่วยนี่ก็ดีแม่นบ่
โอ้ปานปุ๋ยครับ
อ๋ออ๋อ
ฝนได้แต่บ่มีลูกเห็บ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ครับ
ฝนตกอยู่ด้วยกัน
มาเรียงเรียงเรียงใส่อ่า
อย่ายอด
อืม
พึ่งอย่าใบใหญ่
อืมอืม
พึ่งเอาคนกัน
เป็นไงสีมันปีนี่
โอ้งามครับ
งามแม่นบ่
งามฝนตก
หาด ฝนบ่ตกใส่สีมันงามบัดนี้
สีจัดได้
มันก็แฮ่งเป็นราคาแต่ว่า เดี๋ยวนี้ราคาได้พอได้ยินข่าวแล้วบ่พอฮู้แล้วบ่
ผมขายเลยดิ
ฮะ
ผมขายออกเลยอย่าอย่าอย่าเรียก
บ่
เลย
ขายขายแบบใด
หกสิบ กิโลละหกสิบครับ
ขายแบบสดๆนี่
บ่เลยใบแห้งใบอบแห้ง
เฮ้ยอบแล้วก็มีบ่เดี๋ยวนี้
เอาอาทิตย์นึงเลยเด้ผมเก็บ
บ่อ้าโตโต อัน มื้อนี้เก็บไปแล้วนี่เฮ็ดหยังบัดนี้
ไปเสียบแล้วครับ
จามแม่นบ่ จามอยู่ไสอยู่บ้านบ่
บ้าน
อยู่บ้านลาดพุ่นว่า ครับขณะนี้ทับทองก็ เดินทางมาถึง บ้านหรือว่ามาถึงฟาร์ม หรือว่าถึงเตาบ่มของ คุณตาจันแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้คุณตาจันกับทีมงาน ก็ไปเก็บใบยานะ เก็บใบยา เสร็จแล้วก็ นำมา จามนะภาษาทางนี้เขาเรียกว่ามันนำมาจาม จาม ไม่จามหนึ่งนี่เสียบจักใบนาง เสียบจักใบ อันโอ้
บ่ได้นับ
บ่นับบ่
แต่แต่ไม่สั่นไม่ยาว
ประมาณไหมประมาณเท่าไหร่ฮอตสิบบ่
ฮอดอยู่
สิบใบเนาะ
จำเป็นจำเป็นคู่
อ๋อ จำ คู่ จักคู่เหรอ สิบคู่บ่
สิบคู่ประมาณสิบคู่
เศร้าใบพุ่นเนาะเศร้าใบ โอ้งามเนาะปีนี้ใบยางามบ่
งามเลย
งามเลย โอ้งาม จามเสร็จแล้วนี่ เสียวขึ้นมื้อนี้บ่ ขึ้นขึ้นเตาเนี่ย
วันนี้แล้ว
นี่เราเพิ่งมาจากมันนั้นเราไปท้ายครับ เสียตั้งก็นี่ครับนี่
ขึ้นเนาะขึ้นมานี่เนาะอ๋อฮะ
ยามแล้วก็ตั้งไว้นี่นะก้อนนี่
โอ้ตั้งไว้ตั้งไว้ก่อน
ตั้งไว้ก่อนไหมเลยจ้ะ
ครับตู้ตู้ เป็ดจามครับเป็ดไหม เป็ดไหมกับทอดไหมเดียว
อ๋อ
เอาทอดให้
อ๋อ
เป็นให้เพิ่ง
จามนะเขาเรียกว่าจามยา เก็บยาเสร็จแล้วก็ แต่ว่า ต้องเฝ้าจามได้แม่นบ่เอาไว้นานบ่ได้แม่นบ่ หรือจังใด
ครับมันก็ไว้ไว้ควบคืนบ่ได้ครับ
ฮะ
เอาข้างคืนก็ยังยังยากแน่ละ
อ๋อ
ต้องจ้ามันเสร็จนะ
อ๋อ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 
นี่แม่นี่แม่ไปนอนบ้านแม่ไปไว้
ต้องจามให้แล้วเนาะ แล้วว่ามึงเนี่ยแล้วอยู่ดอกนี่
แล้วครับ
แล้ว
ฮอดคำจังก็แล้วแหละ
ประมาณสี่โมงห้าโมงละ
อ๋อ
แม่แม่เจ็บไปขึ้นในเพิ่งนะครับ
เอาขึ้นเตานี่จักจามเนี่ย
เป็ดจ้า
คุณตาจัน
ละมันมันเฮาเฮาภาษาบ้านเฮาเฮาเป็นเฮาเป็นลาวเนาะครับ
ลาวเออลาว
แปดจ้ามครับยาบ่หลาย
อ๋อ อ๋อ
ตอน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 ลาวนึงหา
อ๋อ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 
นี่นี่เขาที่เทศ เป็ดจ้าเป็ดเป็ดไหมเป็ดจ้ามันนี้
เออเออเอาเอาไม้มาเบิ่งดูซั่นบ่นี่
ไอ้เสียบเขาเสียบขึ้นในเพิ่งครับ
เออเอาเอา
เดี๋ยวครับ
อ่าหลังจากจามเสร็จแล้วก็จะเอา มาเรียงใส่ไม้นะครับ ไม้ ไม้นี่ก็จะนำขึ้นไป วางที่ โครงข้างในก็จะมีโครงนะครับ เตาบ่มยาจะมีโครงไว้สำหรับวาง อันนี้เขาเรียกไม้ไม้ราวไม้อะไรเขาเรียกไม้เป็นราว
ลาว
เนาะ ไม้ราว เพราะไม้จามเนี่ยก็ต้องไปวางใส่ไม้ราว เอาใส่มึงดูใส่ไปไหนจามน่ะ อ่า
แม่ไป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 ครับโทษที่เพิ่นเพิ่ง ตอนนั้นก็ไกลขึ้นเตาให้เพิ่นเบิ่ง
<laughs>
เราเพิ่งเด้อ
เป็นไงราคายาปีนี้คุณตาจัน
ครับ
ยาไปไหนบ้างนี่
ธรรมดาอยู่กับราคากัน
ใครอยู่บ่
ขายตามเนื้อผ้าเฮาละ
บ่ ใครคือทุกปีอยู่บ่
ครับใครเขาก็ปีอยู่
ใครกว่าทุกปี
ครับ
อ๋อเอ้า
ปีนี้ฮะ
บ่ มันก็คือมะเขือเทศตัวสั่งมะเขือเทศมันไข่โพดได้นี่ไข่อีหลีได้นี่
เออมันก็บนตู้มันเกิดเหตุเขาละ
<laughs> โลละสี่สิบขึ้นสูงสุดโอ้มะเขือเทศนี่ขนาดอยู่ อันนี้ ยานี่ พันธุ์เวอร์จิเนียบัดบ่
อะไรครับ
อยู่นี่ฮะ พันธุ์เวอร์จิเนียทั้งหมดบ่
ที่เนี่ยเพิ่นเลยครับ
อ๋อ สรุปแล้วตั้งแต่มือปลูก เอาลงดินน่ะนับถึงมือเก็บใบยานี่ ประมาณจักมือเหรอจักเดือนจักมือจะเก็บใบยาได้
แล้ว สองเดือนครับงวดนี้
สองเดือนบ่
ปีนี้สองเดือนครับ
สองเดือนกว่าๆอยู่
เจ็ดสิบครับ
เออเออ
เจ็ดสิบวัน
เจ็ดสิบเนาะ เจ็ดสิบแปดสิบวันเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
เนาะ เจ็ดสิบแปดสิบวันก็ช้ากว่ามะเขือเทศหน่อยหนึ่ง มะเขือเทศนี่ประมาณหกสิบกว่าวัน
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ
มะเขือเทศเดือนกว่ามันก็เริ่มมากแล้ว
อ่านั่นนะ เยอะเลยครับ
ไว้ขึ้นไปจัด
ข้างหลังนั่นคือเตาบ่มนะครับ ไม่ใช่รีสอร์ทนะครับ <laughs> เตาบ่ม หนึ่งสองสามสี่โอ้สี่เตาบ่ม สามเตาบ่มนะบ่มด้วยถ่านอีกเตาหนึ่งนะบ่มด้วยไฟฟ้าก็เรียกอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ เทคโนโลยีใหม่ในการบ่มใบยา เมื่อก่อนก็บ่มใช้ฟืนธรรมดา ฮะ ฟืนบ่ โอ้ฟืนฟืน นั่นอยากให้ท่านได้ดูฟืนครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ไม้ทั้งลำเลยนะ ไม้ทั้งลำเลยมาทำฟืนนะ นะอันนี้คือขั้นตอนการจามยา อ่าโอเคขั้นตอนการจามยาเอาไว้แค่นี้ก่อน
มาท้ายดูครับท้ายตัวเขาขึ้นเตา
ครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนของการ อ่า เรียง เรียงยาเรียงเรียงใบยาไอ้ที่จามแล้วนะครับไอ้ที่เสียบแล้วเนี่ย
ตาตายาวครับ
ขึ้นไปเพื่อที่จะ เตรียม
มองลงเลย
อ่า เตรียมบ่มนะครับ
เห็นบ่ครับ
เห็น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 อยู่
อะไรครับ
อ๋อนั่นนั่นนะฮะ
มึงใส่ไปตัวเทิงไม่แต่ลุกตัวเทิงสุดเด้
ก็จะ ก็จะส่งกันเป็นช่วงๆนะครับ
มันอีกเรื่องสั้นนึงนะ
นะ
เรื่องว่า
โอ้
เออ ขึ้นไปอีกไหม
โอ้ โอ้คุณดังสุดเลยครับ
หกชั้น
ถึงหลังคาเลย <laughs> เรียงขึ้นไปเรียงขึ้นไป สามคน นะอ่า
ไปไว้
ส่งกันขึ้นไป โอ้ โอ้มันต้องใช้หนุ่มฉกรรจ์จริงๆนะขึ้นไปเรียง คนระดับห้าหกสิบเนี่ยโอ้ คงจะอยู่ข้างล่างดีกว่า นะครับ คนห้าหกสิบเนี่ยอยู่ข้างล่างดีกว่า ให้เด็กน้อยหนุ่มน้อยสิบกว่ายี่สิบต้นๆนี่แหละขึ้นครับก็จะเรียงไป
ไปตัวลุ่มเลยลูก
โอ้ เรียงขึ้นไปเรียงขึ้นไป วันนี้ โอ้มันจะได้กี่ราววะเนี่ย
สองร้อยครับสองร้อยกว่า
ราวเนี่ย สองร้อยเนาะ ราวหนึ่งจักจักจามมาดิ
แปดครับ
แปดจาม ไหวทั้งเบิดเนี่ยมันก็เกือบพันจามหมดแล้วนี่เต็มนี่ฮะ
สามครั้งนี้มันมันตกเข้าไปสองพันกว่า
สองพันจามน่ะ
ครับ
โอ
ถ้าถ้าว่าเต็มที่นี่มันจะตกเข้าไปสี่พันกว่า
้ แม่นบ่ครับ
ครับพอดีเลยครับเต่าเลย
อ๋อ เอาทั้งหมดนี่
คำว่าจ้างเขารวมทั้งหมดมันก็ มันจะเฉลี่ยขึ้นเลยนะ
อ๋อ
เขาจะเอาใบจ้างเขาก็นับคือกันนับเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยแล้วเวลาที่คำนวณออกมาว่าจะใช้จ้างก็ใช้ได้เลย
ครับ อืม
ว่าเหมือนเนี่ยจ้างพุทธพันธ์ไม้เขาถอนตัวนี้ก็เขา
ครับ
ไล่คำนวณออกมาเลย
ไอ้เตานี้มื้อนี้นี่เต็มบ่สิเต็มบ่
อาจจะที่บเต็ม
ก็แสดงว่ายังยังยัง
ถ้าถ้าว่า
ยังบ่ได้สุมไฟเลยสิยังบ่ทันนั่น
ยังครับ
ยังเออ
ตอนเย็นหมดเลยหกโมงหกโมงหรือทุ่มนึง
ทุ่มหนึ่ง
ครับ
สิได้สุมไฟนะ
ครับเพื่อเอาเมียนเคลียร์อย่างเรียบร้อย
อ๋อแสดงว่าทั้งหมดที่อยู่ข้างนอกที่ว่าจามไว้นี่ สิใส่เขานี่หมดเลย
บ่เต็มครับ
บ่เต็มกะสิบ่ม
บ่
อ๋อรอรอไม่ได้แล้ว
เราบ่ได้แล้ว
<laughs> รอไม่ได้แล้ว
ถ้าปกติก็ ถ้านายเพิ่นเพิ่นก็ยังใช้ซ้ำนี้
อ๋อ
ยายามันสิสวย
อ๋อถ้าแน่นแน่นลายไม่เป็นไรสีดำบ่หรือยังไง
แน่นแหละมันเวลามันอืดไปมันติดมันติดดับ
อ๋อครับ
นี่นี่เวลามันเหี่ยวนี่มันเขา มุกกันเขาซ่องแบบข้างบนเห็นสังกะสีอยู่เลยครับ
อ๋อ
ถ้าถ้ามันเหี่ยวมาเรากับไปไฟแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเลยหรือว่าอุณหภูมิเจ็ดสิบแปดสิบเลย
อ๋อ มาตรฐานนี่มันเจ็ดสิบแปดสิบองศา
ครับ
เซลเซียสเนาะ
ถ้าว่าเขาโอ้ยาเขายังบ่แห้งเขาก็ ยืนไปจักเก้าสิบ
อืม
เก้าสิบองศาก็จักชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
อืม วันนี้ สิบบ่มนี่ประมาณจักมื้อจักคืนนี่ ชุดนี่
ชุดนี้นี่บ่เกินสองคืนครับ
ไม่ สองคืนสองมื้อสองคืน
ครับ
อันบะเตานั่นคือว่าว่าเจ็ดมื้อพู้น
มันมันปกติถ้าเพื่อเขาที่ได้มันมันเริ่มไปนี่เพื่อเอาเขาเอาสีอยู่นี่มัน มันอยู่ส่งคืนเนี่ยครับ
บ่
เออถ้าถ้าเขาเอาแท้ๆมันอยู่ส่งคืนสองมื้อสองคืน
หมอ
คุมไฟแท้ๆนะ
แม่นบ่ครับ
ครับ
อืม
มันนี่นี่เขาก็เขาใส่เต็มปุ๊บเนาะ เขาก็คุมอุณหภูมิไว้อยู่ประมาณ สามสิบห้าองศา ถึงขั้วยาเขาจะเป็นสีเหลืองงามแล้วก็เปิดล่างเอาลมเข้าแหละ
อ๋อ อ๋อ พอได้สีแล้วก็เอาลมเข้า
ครับลมเข้ายายาก็เริ่มเหี่ยวยาก็เริ่มเหี่ยวแล้วมัน
ผ่อนผ่อนไฟ เริ่มเหี่ยว ไฟนั้นผ่อนลง
ไฟไฟก็เร่งขึ้นแล้วมัน
ไฟก็เร่งลมก็เข้า
ครับ
โอ้เอา
เอาเอาลมตัวนี้เข้านี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เปิดลมก็ขึ้นข้างบนเนาะเพราะว่าเอาความร้อนขึ้นบนตัวนี้
ครับ อ่าขึ้นบน
โอ้ยาเขาออกสีเหลืองทองงามแล้วเนาะแล้วก็เปิดล่างเอาเลยครับให้มันลงลมมันเข้าเลย
อ๋อ
เริ่มเริ่มเดินที่แรกอะ สี่สิบห้า
อ๋อ
สี่สิบห้าอายุ
แต่ว่าที่แรกนั้นยังบ่เอาลมเขาแม่นบ่
ยังครับปิดหมดเลยแหละ
อ๋อ ปิดหมดเลย
ปิดหมดเลยเปิดเอาสีครับ
มีแต่ไฟอย่างเดียว ไอ้ตรงหลังคานี่ก็ปิดคือกัน
ปิดหมด
โอ้อบคักเลยแหละนี่นอกเรียกอบเลยแหละนะ
อาศัยว่าคล้ายๆเขาอบกล้วย
อ๋อ
อบกล้วยในโอ่งนะ
อ๋อ
เออไปเดี๋ยวปิดหมดเลยนะ
อ่า
ถ้ากล้วยเขาออกสีแล้วไม่อยากออกมามันจะบุเละนะ
โอ้ครับ
อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับมันจะเปรียบเทียบ
อืมอืม อ๋อ พอได้สีแล้วค่อย เอาลมเข้า
ค่อย ปรับอุณหภูมิ
หลังคาข้างบนก็เปิดได้ป่ะนี่
เปิดครับ
อ่า
ถ้าบ่เปิดมันก็เกิดเหือลงมาตีครับลงลุ่ม ยางเขาก็เน่าแล้วบัดนี้เน่าหัว
อ๋อมันต้องเป็นอะไรมันต้อง
โอ้มันมันหลายขั้นตอนเลยครับ
เนาะ หลายขั้นตอนขนาดเลย
มันมาถ้าว่าเขาบ่อหลังคาขึ้นนี่อากาศที่ย้อนคืนมา
อ๋อ
ย้อนคืนมาน้ำมันมีทางออกด้วยบัดนี้
ครับ
มันก็ย้อยใส่หัวยางเขาเน่าเลย
โอเคครับก็ การเอายา ขึ้นหรือเอาเข้าลงบ่มก็จะประมาณนี้นะครับก็จะขนจากข้างนอกมาทั้งหมดเรียง ขึ้นไปข้างบนเรียงจากข้างบนลงมาข้างล่างเนาะอาจารย์เนาะครับเสร็จแล้วก็เต็มหมด สรุปว่า ถ้าเต็มนี่ก็ประมาณ สี่พัน จาม สี่พัน จามก็ประมาณสองร้อยกว่าลาวเนาะ
ครับ
โอเคโอเคอ้าโอเคครับก็เสร็จสิ้นเรื่องกระบวนการเตรียมบ่ม ครับโอเคครับ
ยังแต่ยาแห้งมาบ่เห็น
เฮ้ยเห็นเดี๋ยวมาเถอะนะ เรียบร้อยแล้วเรื่องนั้น ข้างนอกนี่ก็จะ จามกันต่อไป ครับการจามยา โอเคครับเรื่องการจามยาและเอาเอายาขึ้นเตาบ่ม ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้าย คือเรื่อง ยาที่บ่มเสร็จแล้วจะมีลักษณะเป็นยังไง ก็ประมาณสัก สองสาม วันคงจะได้มาดูอีกครั้งหนึ่งครับโอเคนะครับสวัสดีครับ